มันต่ำเนาะ มันมีบ่ต่ำเลยบ่ก็สิมีหยังกันบ่
ร้อนเลยครับปีใส่เอาผม
อืมเราเปลี่ยนใส่กรองตัวนี้มัน
อาย อายเย็นไปร้อน ถ้าร้อนไปเย็น อากาศ
ไปเติมน้ำมันบ่
แม่น
ตอนเขาเปลี่ยนแนวกล้องอยู่ซั่นโอเค
กับเพื่อนก็สิ
กรองอากาศ
กองอากาศมันกองยัง
ต่างคือ เอาไว้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สู่คน เบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พี่แหละ ปากเซพี่น้องเอ้ยเนาะปากเซ อ่าแขวงจำปาสักพี่น้องเนาะพอดีว่า พาครอบครัวแหละพ่อเฒ่าลูกเมียแล้วก็ น้องเมียเพิ่น มาเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะแต่ก็ก็เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดนั่นแหละ รถเฮามันน็อกพี่น้องเอ้ย เนาะก็เลยมาเข้าอู่นี่ เมื่อคืนนี้รถน็อกอยู่พู้ อ่าเขาเจ้าสิเอิ้นว่าหลักซาว ซาวสอง ซาวสามอยู่แถวนี้แหละเนาะซาวเอ็ด ตอนนี้ก็สิอยู่หลักเท่าใดแหละ สามสิบเท่าใดบ่รู้อันนี้เนาะเพราะว่าสิขึ้นไปทางพุ้นก็สิเป็นปากซอง ปากซองบริเวณเนาะปากซองอ่าแดนหนาวหั้นแหละประมาณ สิบกว่าหลัก เนาะ ข้างหน้านี่ก็สิเป็นตาดเยืองตาดพาน แต่ว่าก็ยังโชคดีได้แบบว่า อ่าที่มาในนี้ก็แบบเป็นร้าน อ้ายหั้นนะพี่น้องเอ้ยร้านอ้ายเจ้าของนี่แหละ อ่าพี่น้องเนาะ ลูกป้าลูกลุงนะเพราะว่าเพิ่นเอิ้น เอิ้นแม่เราเพิ่นก็เอิ้นแบบเอิ้นละสาวละบ่าวเนาะ เพิ่นมา อ่าเปิดร้านเนาะหรือว่ามามาเฮ็ดกิจการอยู่พี้ เนาะ อยู่ทางปากเซพี้แหละ ปากช่องแดนหนาวเนาะก็เลยโทรหาเพิ่น เมื่อคืนนี้โทรหาเพิ่นให้เพิ่นเอารถ อ่า Hyundai ไปเบิ่งให้เนาะ แล้วก็ไปกับลูกชายอั่นเจ้สายแดกหลานชายเราอะน่ะก็ดี ไปพี่น้องเอ้ยจั่งเข้าไปเบิ่ง ว่า มันเป็นแนวใดแหน่เพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้แหน่ และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็ <coughs> เราก็ต้องได้ อ่า ก็ต้องได้ จ้างได้จ่ายเพิ่นตามปกติหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นสิ คิดส่ำใดแค่นั้นแหละเนาะอ้าบ่หลายอย่าห่างเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่ง เนาะก็บ่คิดว่ามันสิเป็นแนวนี้มันไปไกล เลาว่าน้ำมันน้ำมันเครื่องก็ อ่าอยากเบิดคุณภาพเพราะว่าใช้แต่ปีแล้วนี่ เนาะใช้เป็นปีแล้วน้ำมันเครื่องก็ดิ นี่แหละ สภาพ
แว่นใหญ่
เบิ่งสิเบิ่งอันป้ายน้ำมันเครื่องนี่
แว่นใหญ่เนาะ
หมอน่ะใส่ให้
แว่นแบบไหน
ตอนใส่ <coughs> เจ็ดแปดสามสี่แปด
มีแต่ ซื้อมาแต่เซ่
ตอนใส่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเออแม่นอีหลีมันเลย กำหนดเลย เล็บก็ดี
ก็ยังทำกันอีก
แม่นอีหลีมันเลยมามันเลยมาเป็นอันนั้นเลย เอาสบายดีบังคับลุง อืมสบายดีลูกทุทุทุอุ้ยหนาวบ่จักหั่น
เสือแขนยาวก็บ่ได้ใส่
เออ หนาวหนาวได้พี่น้องเอ้ยอยู่พี่นะโหลดหลายลายได้อู่เพิ่นนี่มันเลยมาเลยอีหลี
เฮ้ยเจ้าก็เป็นผู้
เอ้ยเอื้อยเด้อฮะเอ้ยอ่าๆๆเอื้อยกับน้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมอน่ะมีศักดิ์เป็นเอื้อยเด้ เนาะลูกอ้ายเด้เนาะ
ยัง ยังบ่สิ
เอออันนั้นก็ลุงบังคับลุงเอิ้นเพิ่นลุง
มานอนมาใส่อัน มา
เออเมื่อคืนนี่ก็
นอนเปิด
มานอนน้ำเพิ่นเนาะ
คืนหนึ่งแม่
เออมานอนน้ำเพิ่นนี่แหละเมื่อคืนนี่ก็
ไปหลับเอา
เพิ่นไปหลาบเมาเด้ ที่แรกว่าสิลากมานี่เด้นี่เด้กำลังผูกเชือกอยู่
มาเราพักกันเลย
กำลังผูกเชือกว่าสิลากมา
อะไรเด้ คนอยากเล่นนั่นแหละ
อืม นี่แหละนี่ <coughs> เรามีลูกสาวลูกสาวสองคน เอ้ เอ้ สื่อเนี่ยได้ฮะ
แม่นแม่น
นี่นางท้าดูสื่อเนี่ย
มื้อนี้บ่
ได้หลานชายเอาสบายดีเนี่ยหลานชาย
ยังบ่ได้ลง
มาอยู่ได้สามเดือนแหละหลานชายก็ดี อ่าอนาคตสิได้ไปเปิดห้างอยู่แถวปากช่อง ปากช่องช่องคอน น้องดีแท็ก เจ้าว่าสิได้เมียทางนี้ซะบ่จักแหละ
เว้านะ บ่เอาดอกเมีย
<laughs> โอ้ได้เมียทางนี้ก็ดีตัว แบบดีในใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางนี้แบบเศรษฐกิจเขาเจ้าดีได้ เอาว่านะ สิดีกว่าทางบ้านเฮาได้เศรษฐกิจเขาเจ้านะ
แม่นนะ
เออมีสวนกาแฟกาแฟแล้วก็ เฮ็ดพี่สังหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยแถวนี้เออ ดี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 กว่าทางบ้านนาโมงนะเอาง่ายๆโลด ได้ทางนี้ก็ดีคือกันสนับสนุนคือกัน เพราะว่ามัน มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวกับแม่พี่น้องก็แบบญาติพี่น้องมาเที่ยวทางใดก็แบบสิได้มาพักมายามนำกันหั้นนะประมาณนั้นในความคิดของเรา ตกใจเบิดเมื่อคืนนี่ ว้าย น้องนะฮะอีนาง น้องนะฮะถามชื่อดูฮะชื่อแนวใดวะสิถามน้องดูชื่อแนวใด ม่าน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถือใจว่าคำลุง เพิ่นมักคือหยังแนวนั้นน่ะ <laughs> โอเคเด้อพี่น้องเด้อ น้องลูกน้องเพิ่นก็มีหลายคนนะ แบบเข้ามาฝึก ระวังล้มเด้อพลาดน้ำมันเด้อ พลาดน้ำมันเด้อ อ่า พลาดน้ำมันเด้อ
จอดไปไหนจอดไปไหน
ของหาเปลี่ยนนั่นก็เปลี่ยนน้ำเครื่องค่ะกับอัน
โอ้ช่วงนี้ไม่ได้สีเนาะ
หลังทางน้ำมัน
เออล้างถังน้ำมันเพิ่นว่า
บ่ได้ลูกบ่ได้
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ล้างถังน้ำมัน
แล้วพอไปหลินได้ปะ
เป็นหมอกเป็นควันเลยพี่น้องเอ้ยทางนี้นะพิลึกอีหลีพู้นน่ะพู้น ปานว่ายามหนาว เนาะ บรรยากาศดีดีได้ทางอ้ายเพิ่นเว้าว่า ยามมันแล้งก็บ่ได้ร้อนว่าซั่น นอนกลางคืนก็ตุ้มผ้าห่ม ยามเดือนสี่เดือนห้าน่ะว่ามันสิร้อนคือทางเราก็บ่ได้ร้อน เนาะเพราะว่ามันมีภูเขาเด้แถวนี้หั้นเด้ เนาะมันหนาวเดะแบบเป็นหมอกหั้นนะ ยามหนาวนี่แฮ่งบ่ได้เว้าว่าซั่น สุดยอดเลยบรรยากาศบ้านเขาเจ้า ท่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ ลงคลิปนี้ไปแล้วสิพาพี่น้องไปเที่ยวชม น้ำตกเนาะ เขาเรียกว่าตาดพานกับตาดเยืองนั่นแหละเนาะที่ว่าเป็นสถานที่ อีกสถานที่หนึ่งเนาะสถานที่ท่องเที่ยวในแขวงจำปาสัก เนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่ง อ่าทีมงานช่างเพิ่นเนาะ จริงเราก็มักในแบบ อ่า เป็นช่างหั้นนะซ่อมรถเราก็มักอยู่ เนาะ เราก็มักอยู่พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนเลยว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันถือเผาไหม้แห้งฮะ
เปลี่ยนรถแล้ว
ใส่น้ำมันยี่ห้อดีๆแม่อย่าไปใส่แม่เผาสอบเผาซ่านะ น้ำมันบ่มีเกรด
หมอนั่นเด้ใส่ให้ เสียแดง
ใส่ใส่อยู่เขาเจ้าโฆษณาหันมันจะบ่อยากย่อยให้บอกผม เดี๋ยวมันทำได้มันเหนียวเหรอ
มันเหนียวเลยได้เนี่ย
เปลี่ยนรถนายเปลี่ยนรถ
แต่มันดนเกิน
มันเกินแล้ว
มันเบิดอายุ
อ่ะ เนาะ เบิดอายุมันโหมันจะบ่ลายเห็นบ่ มันเป็นตอนเลย
เขาโฆษณาบ่
พอซ่าเอามาใช้ข่อยเอามาใช้เขาจะแข่งทีมเลย
บ่
ยี่ห้อพอซ่าตุกที่เหลืองๆ เป็นยี่ห้อนี่โอ้ยบ่ดีแล้ว
เปลี่ยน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 รถ เอาให้มันสาดตัวตาดตัวตาดคือเก่า
แต่คัสตอนเนี่ย
มามามาจอดบอลสิเก็บเงินได้บัดไหลจอดบัดไหลกลับหลังจอดบัดไหลเอาแล้ว
เป็นยังคืออะไรกับหลัง
บ่ฮู้หรือว่ามันมันมันเนินบ่
มันเนินแล้วจะมาเหยียบเบรกไว้เนาะ
เอาอะไรรถเขาเป็นหยังเอาอ่ะ
เออใช่เลยรถขโมยมาจอดตามหลังมันสิไหลตามเขา
นี่บ่ทองห่างมัน
แม่น
คือน้อยคือย่อยใช่ปะ
เออหน่อยเสือ
น้อยเลย
อ่างเลยครับ แต่น้ำมันบกขึ้นเลย มามึงเลยบ่ มาเลยมาเลยครับเผื่อผมการเสียเวลาเนาะ บอกให้มันหายสงสัย ทักแรกที่มาเนี่ยน้ำมันตัน บัดค่อยเขาล่อเขาเล็งขึ้นเนี่ยค่อยเหยียบ แล่นได้เจ็ดหกสิบแปดสิบ เอาเหยียบใกล้มันก็วูมันน้ำมันขนาดมันมันทัน
แม่น
เออฟังเลยครับ
แม่เฒ่าเราก็หากวดขี้ยงขี้เหงื่อได้พี่น้องเอ้ย เราบ่ได้อยู่ซื่อๆ ฮะเบิ่งการ์ตูนแล้วกินข้าวแล้ว หึ กินข้าวแล้วเอ้อเต้อพากันกินข้าวแล้วบาดนี้ อ่า ถ้าแม่นอยู่นำกันนี่คักปานหยังเนาะบังหำลุง แล้วบังหำลุงสิอยู่นำเอื้อยอยู่นี่บ่ แล้วพอกลับมาแต่ตาดนั่นยังตาดผ่านสิมาหับเอา <laughs>
กินบ่นะกินบ่ บ่อยากกินข้าวเม็ดยัง
ไผบ่อยาก เออข้อยก็คิดแบบนั้นแหล้ว
คนละอะไรดี คนละแปดคนละพันเนาะ เออนะ คนละแสนก็ได้ คนละแสนที่
เขาล้างถังน้ำมัน
อาบน้ำหมอแล้วหมอยังไปมา
บ่หนาวบ่สั่นบึบๆเลยบ่
ไปเห็นน้ำใช่
ถังนี่มันสิได้จักลิตร ถังน้ำมัน
จักดิ มันบอกอยู่
บ่รู้ มันน่าสิบอกมั้ง
คือบ่หูมันตามมันเนาะ มันมีมันบ่ตามมันบ่ก็คือมันยังบ่ได้
หอนเลยครับอยู่ใช้เอาคม
อืมแล้วเปลี่ยนใส่กรองตัวนี้นำ
อาย อายเย็นไปหอนอายหอนไปเย็น อากาศ
ไปกองน้ำมันน่ะบ่
แม่น
ตอนเขาเปลี่ยนแนวกองเลยจ้ะโอเค
กับเพื่อน
กรองอากาศ
กองอากาศมันกองน้ำมัน
เอาไว้
<laughs> โฟมหลุดมืออีก
อึดใจความออกบ่ได้
ฝาปิดอันน่ะมันน้ำมันมันน่ะบ่ ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะ
อัน หมอหมอกองลีน
อืมเอาออกบ่ได้
อืมหันซ้ายไพ่
หลานชาย ตอนนี้เวลาสิบโมงพี่น้องเอ้ยสิบโมงเช้าเนาะ ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้สิแล้วแหละแต่ว่าลูกค้า ลูกค้าอ้ายเพิ่นหลายขนาดเลย ลูกค้าอ้ายใหญ่เพิ่นเนี่ย เนาะเข้ามาตลอดเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สร้างนี่แบบเอานำบ่ทันพู้นแหละเพราะว่าตอนนี้สร้างเราเหลืออยู่สามคนเนาะและสี่ทั้งลาวนะบ่เราว่าเขาเมื่อบ้านนำช่วงเข้าพรรษายังบ่ทันได้มาว่าซั่นเนาะก็เลยช้าตอนนี้ลูกค้าเพิ่นหลายสุดยอดพี่น้องเอ้ยรุ่งขนาดเลยอยู่นี่ร้านเรานี่ก็เราก็เฮ็ดมาประมาณหาก็ขึ้นแล้วอะหาก็แล้วอืมส่วนมากรถแถวนี้น่ะสิเป็นรถแบบ Hyundai เนาะ Hyundai แล้วก็รถอ่ากระบะแบบนี้แหละแบบเขาเจ้าไปหัวไปสวนนั่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดสวนเนาะสวนกระพงกระเพแหละเป็นหลักก็สิมีแต่รถแก่ของแก่สินค้านี่แหละประมาณนี้เนาะแล้วเนาะแล้วเรียบร้อยบัดนี้ช่างสิไปลองเนาะให้ช่างเขาไปลองก่อนสาเหตุที่เอาเข้าร้านก็คือแบบเอ่อมันเร่งบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะมันแล่นบ่ขึ้นหั้นแหละมันอืดแล้วก็เอ่อปัญหาที่เจอก็คือเพิ่นว่าอ่าน้ำมันเครื่องมันเสื่อมคุณภาพเนาะมันเบิดอายุหั้นแหละแบบมันเหนียวเกินเนาะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไล่เอ่อหม้อกรองลีนแล้วก็อ่าไล่ถังน้ำมันล้างถังน้ำมันอิหยังประมาณนั้นแหละเนาะถ้าเบิ่งบาดนี้แล้วก็เปลี่ยนเอ่อหม้อกรองน้ำมันน้ำมันกาซวนหั้นแหละถ้าเบิ่งว่ามันสิกลับมาแล่นจวดจ๊าดคือเก่าบ่เนาะก็ขอให้มันจวดจ๊าดคือเก่าหั้นล่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อ